กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศกันยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube แม่สมหวัง Channel มาพบมาพอกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็สิได้นำพา FC ไปหาสาว พุทธเพิ่นเนาะทุกคนสาวคำพุทธโดย ก็ไป จอบหรือว่าไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะเนื่องจากว่าได้รับข่าวว่าเพิ่นพารถจักรล้ม ภาษาไทยกับ ว่า พามอเตอร์ไซค์ล้มเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ล้มหกล้ม เจ็บแหงบ่หรือว่าจังไดเนาะมื้อนี้ก็ มี FC ทางฝั่งไทย หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย เพิ่นให้ไปเบิ่ง เนาะ แล้วก็ สิไปแวะซื้อ ทุเรียน ไปฝากเพิ่นกับยาทา แก้ฟกช้ำเนาะ เดี๋ยวแม่สมหวังก็จะได้เดินทาง แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถามว่าภาพใดเนื้อหาใดมันบ่สุภาพ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่เลี้ยงงัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ผูกงัวบ้าไว้แล้วก็สิไปถ่ายคลิปบ้าน เดินทางไปพุ่นแหละทางออกบ้านเลยเนาะ มองเสือแดงแวบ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 ไปนะ วันนี้ก็สิได้เดินทางไปกับพ่อบงสองคน <coughs> ไปหมู่บ้านนี่ ขับรถยากใช่ไหมเนาะ กี่ตมลาย งัวก็ห้องโบโบอยู่ ก็โอเคเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลา เราก็ไปโอ้ไปลมกับสาวโสดเพิ่นพร้อมๆกันเลย และที่สำคัญก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้ FC ทุกท่าน จงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยก็โอเค ไปพบพ่อไปโอ้ไปลมกับสาวพุทธ ไปถามกกปลายสาเหตุเพิ่นพร้อมๆกันเลย ผมหล่นเนาะ
ผมหล่น หล่นหลาย
กำลังอยู่ในช่วงผมหล่นเนาะ
ๆแม่ลูกอ่อน <laughs> แม่ลูกอ่อน ผมหล่นลูกเห็นหนานะ
อยู่ไฟบ่
อยู่เลยอยู่7 มื้ออยู่7 มื้อ
โดยสบายดี
สบายดี
โดย วันนี้ก็ นำพา FC มาหาสาวโสดเป็นอีกคือเก่าเนาะ
โอ้ย
เอ้ยตัวแบะเพิ่นนี่เนาะ
เออ เอามาพี่ก็ได้
ติงติงติงอยู่แบะเพิ่น แบะหลายขนาด
แบ่หลายเลี้ยงแบ่
อืม
ขายออกไหนได้บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกขายออกแล้ว
อืม
ยังหาโตยังแม่พันธุ์มัน
แนวใหญ่เนาะแบะจ้ะเนาะ
แม่นแนวใหญ่แล้วก็แพ่
อืม
ปีหนึ่งขายสองสามอันสี่หาโตผู้ใด
เออ
พอได้เงินซื้อนมให้ลูก
สามแม่บ่
สามแม่ ซื้อมาตัวเดียวซื้อมาแม่เดียว
อืม ที่แรกล่ะ
แม่ซื้อล้านหา
<coughs> เป็นจังไดหลังจากลงคลิปไปก็มีหนุ่มๆทักมาอยู่บ่
ก็มีอยู่
อืม
<laughs> มีคนลมอยู่ก็ได้ผลอยู่
อืม ส่วนหลายเป็นหนุ่มทางใด
<laughs> ส่วนหลายจะเป็นทางแบบประเทศไทย มีแต่ต่างประเทศนะ
เออ
แล้วก็กับคนลาวไปอยู่ต่างประเทศแน่เพิ่นก็ทักมาสินะ
อืม อืม เพิ่นก็ คุยดีอยู่บ่
ก็ดีเพิ่น
ประมาณว่ารับเขาได้อยู่บ่
ก็มีแต่ว่ารับได้เบิดเพิ่นก็ว่าจังซี่นะ
อืม
อยากดูแลอิหยังนี่แหละเพิ่นก็ว่าจังซี่นะอีต้นสงสารได้ยินข่าว
อืม โอ
แล้วก็นิสัยใจคอกับแบบจะคล้ายคือกันกับเฮาสินะบางคนกับส่วนหลายสิมักเป็นพ่อห้าง
้ อ่า
พ่อห้างคือกันทักมานะ
พอห้างบางทีก็พอใหม่เนาะ
แม่นประมาณนี้
ส่วนอายุหลาย
แม่น
อืม หากตอนนี้นี่ <laughs> บ่เหงาปานใดแล้วเนาะ
กับบ่เหงาปานใดก็มีคนคุยเด้ <laughs> แม่นว่ามื้อนี้ก็ไคแน่
อืม มาเมื่อนั้นยังเป็นสาวๆอยู่ <laughs>
รู้สึกดีหลายเติบ
ก็ดีใจนำเนาะ
แม่น
<laughs> ลูกไปทางใดมื้อนี้
ลูกนอนเว้นอยู่ลูกแม่เฒ่าไกวอยู่
อืม
หาก็นอน
เป็นได้คือว่าได้ยินข่าวบ่ดี
<laughs> รถล้ม <laughs> ขาเขียวเบิด
เออ เจ็บแห้งบ่
แห้งเติบไปไสบ่ได้ย่างบ่ได้โดนเติบหาก็นั่งได้มื้อนี้
อืมชักยาแล้วบ่
ยังบ่ได้ซักยาเอาไปไสบ่ได้เด้พ่อกับแม่เพิ่นก็เฒ่ามีไผพาไป
อืม
ทางมันมืดฝนตกริน 3-4 มื้อเรียนติด ออกไปซื้อ
ฝนตกเรื่อยเนาะ
แม่นออกไปซื้อของให้แม่แล้วมันมาบัดของหลายแน่ซื้อเครื่องใช้ในเรือนนี่แหละซื้อแฟบซื้อสบู่หยังนี่แหละมาเลยรถสัตว์ลงห้อง
อืม อืม มาแต่ตลาดมื้อนั้นน่ะ
แม่นมาไปซื้อเครื่อง
เออ
ปกติสิมักเอาลูกน้อยไปนำเด้บัดแล้วบ่ได้เอาไปมื้อนั้นใครแน่ไปผู้เดียวลูกผู้เดียว
อืม คันเอาไปนำแฮงสิเว้น
แม่นแฮ่งสิเสียใจ <laughs> รถล้มโอ้ยแล้วว่าเจอเรื่องแย่ๆมาหลายแล้วก็ยังมาเจออีกอยู่ซวยซ้ำซวยซ้อนแม่น
ยังบ่วิดอยู่เนาะ
<laughs> ขาเขียวเบิดพี่อยู่เทิงพี่คันมันคันสิอยู่ต่ำมันสิเบิ่งอยู่ดอกมันอยู่เทิงพี่
อ่า
ให้เจ้าเบิ่งแหละเขียวจนเบิด
เออเขียวเวิ้งบักใหญ่เนาะ
เขียวเบิ่งมันใหญ่โคตรมัน
หลายบ่อนบ่
สองบ่อนสามบ่อนอยู่ในหลังพี่งอนในงอน
สองบ่อน ป๊า ด
ลงทางหลังเลย บ่ได้เอาทางหน้า
ลงคักลงแน่เนาะ
ย่านหน้าเสียโสมก็เลยแต่ว่าเอาหน้าลงก็สิมีแต่เปื้อนแต่ขี้ต้มนั่นแหละเพราะมันเป็นขี้ต้มเด้
อ
คันื
ม
มันแม่นทางยางทางขี้ตมมันจังซ้ำคันเป็นทางยางก็พอดีเลือดออกเลยใครแต่บ่มีเลือดบ่มีหยัง
อันนี้ทางขี้ตมธรรมดาก็เลยช้ำเนาซื่อๆเนาะ
แม่นซ้ำน้ำรถทับเฮานะ รถคันบักใหญ่เนาะคนตัวน้อยๆ
อืม
<laughs> ขับรถคันใหญ่
เออไปคนเดียวมื้อนั้นน่ะ
ไปคนเดียว ปกติก็สิเอาแม่กับลูกไปนำมักพาลูกขี่รถลิ้นเด้
เออ
ไปแล้วมื้อน่ะฝนตกแล้วว่าโอ๊ยไปซื้อผู้เดียวนะซั่นแหละกูบ่มีแผบซักเครื่องยามฝนเลยซักเครื่องยากก็ไปซื้อแผบซื้ออัน
อืม อืม
น้ำยามาให้เพิ่นซักเครื่อง
ซักก็นานแห้งเลยเนาะ
แม่นซักก็นางแห้งใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก็บ่แห้งแห้งเหม็นตื้มอีก
อืม เหม็นอับเลยนานแห้งไรเลย
แม่น ซักเครื่องยากยามฝน
มีเครื่องซักผ้าแล้วบ่ ที่ซักมือ
<laughs> อืมแต่นั้นมีอยู่มันหาบาทได้บาทบ่มันสิเพแล้วนะ
อืม
ได้แปลงขลุกขลนได้แปลงเอา
หลายปีเลยเนาะ
มันหลายปีเลย
อืม <coughs> ก็มีหนุ่มทางฝั่งไทยท่านหนึ่งเพิ่นให้ข่อยมาเป็นสะพานหักให้เนาะ เพิ่นได้ยินว่าเจ้าจมอยากทุเรียนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อทุเรียนมาต้อน
อืม อ๋อ ขอบมกขอบใจหลายๆอืม
<laughs> เลย ฝากเพิ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจักคนหนึ่ง
<laughs> โดย
<laughs> ไว้พิจารณา
โดย
เพิ่นว่าคันเพิ่นได้กับเจ้าเพิ่นน่ะ
อืม
สิบ่ให้ทุกข์ให้ยากเพิ่นว่า
อ๋อ <laughs> ดีใจเด้
<laughs> เออ เรื่องเงินเรื่องคำนี่บ่ต้องห่วงเพิ่นน่ะเพิ่นก็มีห้องเช่าบ่ประเทศไทยจะเปิดห้องไว้ไหนบ่
อืม สิแม่นแม่น
มีห้องเช่าให้คนเช่าเช่ากว่าห้อง
เศร้า อ๋อ
แต่ละเดือนแหละเพิ่นหาเก็บเงินเอานะ
อ๋อ
ก็เดือนหนึงก็ได้หลายอยู่เพิ่นน่ะ
อ๋อ
ถ้าคันสมมุติว่ามาเป็นเมียข่อยแล้วเพิ่นน่ะบ่อยากเฮ็ดงานก็อยู่บ้านไว้ถ้าทำกับข้าวรอข่อยก็ได้เพิ่นน่ะ
อืม อ๋ออยู่เลยว่าเอาลูกไปถามเพิ่นแม่เป็นแม่บ้านเนาะ
<laughs> เออ
อืม
เพิ่นก็มีเฮือนอยู่หลังบ้านใหญ่หักอยู่คนเดียว
โอ้
เพิ่นก็เยื้องให้เบิ่งมีโต๊ะเครื่องแป้งมีนั่นมีนี่งามๆหลายๆเนาะคือประเทศไทยนั่นแหละ
อ๋อ อืม
แต่เขาอยู่คนเดียวหั่นน่ะ
อืมบ่มีคนอยู่นำเนาะ
อืม
อืม
ถามเพิ่นนี่เด้อเพิ่นสิมาอยู่นำข่อยได้บ่เพิ่นน่ะ
เออ <laughs> เบิ่งกันไปนี่แหละ
<laughs> เออ ลูกสองคนเพิ่นก็ว่าเลี้ยงได้เพิ่นว่า
เลี้ยงได้ติ <laughs> ดีใจหลายเลี้ยงลูกได้
นะ เออลูกสองคนน่ะเขาเลี้ยงได้เพิ่นน่ะ
โดย
ถ้าสมมุติว่าไปแล้วบ่อยากอยู่ซื่อๆก็สมมุติว่าอยากเปิดร้านเสริมสวยเพิ่นก็มีร้าน
อ๋อ
ตอนหน้าบ้านเลยเพิ่นน่ะ
เออ
แฮ่งดีเพิ่นน่ะ
อืม
ส่วนเงินน่ะก็ข่อยบ่เอาน้ำดอกเพิ่นน่ะให้เพิ่นเก็บเองเพิ่นโลดเพิ่นน่ะ
เออ
แต่พูดเพิ่นน่ะเพิ่นสิให้ต่างหาก
อ๋อของอันเจ้าได้บอกเพิ่นว่าเฮาอยากเรียนเสริมสวย
เอาเพิ่นเห็นจะเว้ามื้อนั้นเด้
อ๋อ
จะเว้าในคลิป
เออเนาะเนาะลืมเออแม่นแหละเออลืมเป็นคนขี้ลืม
<laughs> อืม
เออเพิ่นละว่าสิส่งให้เรียนเสริมสวยติคันบ่อยากอยู่ล้าเนาะ
อืม
เออ
เอออยู่ตอนหน้าเฮือนเพิ่นนั่นแหละนะ
อืม
แบบมันมีเหมาะแล้วประมาณนี้นะ
อ๋อ สิว่าทำเลดีเนาะ
เออ
เออ
อืม ส่วนเพิ่นก็ เป็นเฒ่าแก่ยังรับเหมาก่อสร้าง แต่บ่แม่นเพิ่นเป็นลูกน้องเลยเพิ่นเป็นเฮียได้
โอ้เป็นหัวหน้าโอ้
<laughs> แบบบ้านนี้รับเหมาเท่าใดสิเพิ่นก็ไปอ่านว่าเบิดเท่านั้นเท่านี้แล้วเพิ่นก็ให้ลูกน้องไปเฮ็ดประมาณนี้
โอ้ถ้าเอาแต่เงินเนาะเพิ่นนะกับคำนวณว่าซั่นซะเออ
อ่าอ่า เป็นหัวหน้า คือมื้อนี้ก็ เพิ่นก็เป็นห่วงเห็นว่าเจ็บ
เออ <laughs> เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
<laughs> เออ
ไปบ่ได้ได้หลายเลย
อืม แกเดียวจังฝากไลน์ไว้ให้เนาะ
โดย
อืม เพิ่นว่าคันเพิ่นมาเที่ยวเนาะเพิ่นมาเที่ยว เพิ่นว่าประมาณสิ้นเดือนนี่แหละบางทีอาจสิได้มาเที่ยว
อ๋อ โดยโดย
เออเพิ่นสิใส่รถมาให้กินหลายๆเพิ่นน่ะ
อ๋อ <laughs> ขอมขอบใจหลายๆอืม
ทุเรียน <laughs> เด้อๆตัวนี้เพิ่นฝากให้ซื้อมาให้ก่อนเพิ่นเนาะ
เออขอบใจหลายๆลูกสาวกับลูกชายมากแต่ได้นี่นะ
ลูกใหญ่บ่หานวลใหญ่บ่ในเบิ่งดูค่ะ
อืมนวลใหญ่ใหญ่
อืม
พ่อก็มาคือกัน
อันนี้เป็นยาแก้ช้ำในอันนี้
<laughs> มักเบิดเรือน อ๋อไผ่ทาเนาะโอ้ขอมกขอบใจหลาย
มันเป็นสมุนไพรพร้อม
ๆพอดีเลยอันทาตะแลงบ่ได้ใส่ยาใส่ยาหม่องแม่ใส่ยาหม่องมากเลย
เอออันนี้มันสิดีกว่ายามองได้มันเป็นนวดดีช้ำทั้งใน
แม่น หัดทางเบิ่งแม่ว่าคันยังบ่เซาเจ็บแล้วแม่สิพาไปกวดแม่ว่า มื้อนี้แหละได้ฝนเซาตกเลยหันมันหากะเซาเนาะ
อืม เอามาหากระซ้ำ
ปกติเพิ่นเฮาก็บ่แม่นว่าพ่อแม่บ่เป็นห่วงดอกเพิ่นอยากพาไปแล้วเฮาบ่ว่าอย่าบอกบ่เป็นหยังว่ะย้าน
อืม
พาพ่อแม่ไปย้านล้มย้านเจ็บอีกเมื่อวานนี้ก็แม่
ให้ช้ำเติมเนาะ
แม่นเมื่อวานนี้ก็แม่ไข้แม่เจ็บหัวห่มผ้าสองผืนพู้น ลูกก็เป็นแม่ก็เป็นใครแต่ว่าเพิ่นเซาใครแต่ว่าบ่ได้หอบไปโรงหมอ
อืม อันหนุ่มที่เคยว่านี่เพิ่นเคยจีบสาวลาวมาแล้วสองคนได้เพิ่น
บ่เออแล้วเป็นแนวใด
แม่น สาวลาวฮักอกเพิ่น
โอ้สำหรับ
เพิ่นเบิดไปคนหนึ่งน่ะ เกือบแสน 80,000ปลาย้
โอ จักเตือ
เฮ็ดเฮือนให้
เอ้าเฮ็ดเรือนให้พร้อมบ่ ใจป๋าเนาะจ้ะเนาะ
อัน เฮือนแบบยังบ่ทันแล้วนะเลยมาตกแต่งเติม
อืม
แบบติดตากะโลกะเลยอันนี้แหละ
อืม
ทาสีทาหยังเบิด80,000ปลาย กับถอดสร้อยคำสองสลึง
อืม โอ้ได้คำพร้อมได้เรือนพร้อมโอ้ ไปหักอกเพิ่น
แล้วก็ ผู้ที่สองก็ฮักอกคนอีกนี่ก็ แล้วก็มาผู้ที่สามอีกหวังว่าสิบ่เป็นนะมัน
<laughs>
<laughs> ก็ว่าจักว่าแล้วก็
เบิ่งสำนั้นนั่นแหละ เฮาน่ะบ่มีเรื่องปัญหาดอกอันนั้นอันนี้นะแต่ว่าจิตใจเพิ่นแหละส่วนหลายก็ยังเน้นเพิ่นแหละเอามกเอาใจกันหลาย
เพิ่นก็ เพิ่นเป็นนิสัยผู้ใหญ่เด้
ๆบ่
แบบคิดในไหนเว้าในนั่นแบบเดียวกันเลยกับเจ้านะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมักนิสัยเจ้าเพิ่นว่า
โอ้มักนิสัยเฮา
อ่า
ยังบ่ทันมาหาจักเทื่อมักนิสัยแหละ
เออแบบจะเว้าอันใดแหละมันถูกใจเพิ่นน่ะ
เออมักคำเว้าคำว่าเพิ่น
แล้วก็ปลื้มตัวที่จะเว้าว่าถ้าสิมาแล้วให้บอกก่อน
เออ อ๋อ
สิได้เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้พังตัวนี้เลยอึ้งเลยก็ดีใจแฮงแฮงพุ่นนะ
เออเพิ่นภูมิใจเอากันเนาะมารยาทคนลาวมารยาทคนลาว
<laughs> อืม
สิมาหามาสู่ก็เลยบอกแต่งข้าวแต่งน้ำไว้ท่า
อืมก็เลยภูมิใจหั่นนะ
เออเพิ่นภูมิใจบ่นั้นเพิ่นปลื้มตัวนั้นเนาะ
อืม อืม ก็มีแต่ฝากเพิ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ
โดย
ฝากไว้ให้พิจารณาเลยเด้อจักคนหนึ่งเนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> มีอะไรก็ทักคุยกันหลังไมค์ตืมอีกเนาะ
โดยโดย
ก็มีหยังอยากฝากถึง FC ทั่วๆไปอยู่บ่
ก็บ่ได้อยากฝากหลายก็ฝากแต่ว่าบ่อยากให้อัน คอมเมนต์ลบๆหลายหั้นนะเพราะว่าเห็นแต่ในคลิปมานะบ่เคยเห็นตัวแท้กันว่า
อื ม
มีแต่อยากให้มาเบิ่งหั้นแหละแต่ว่าคันอยากคอมเมนต์หยังก็บ่อยากให้คอมเมนต์ก็ลบๆ
เลย
คันว่าเอ้ยอยากรู้ว่าเป็นอะไรใดๆลงทุนมาเบิ่งโลดอยู่เรือนอยู่ซานบอกล่วงหน้ามากินข้าวกินน้ำนำกันมาโอ้มาลมกันคันอยากรู้นิสัย
อืม อืม
บ่ให้เห็นแต่คลิปเฮาคลิปสองคลิปแล้วมาตัดสินใจเฮาว่าเออ ดูไฮโซดู <laughs> อันหยังแพงอันนี้นะบ่อยากให้เว้าให้
บ่อยากให้ตัดสินด้วยสายตาเนาะ
แม่นเพราะว่าแม่นเฮาก็แบบนี้ของเฮาสินะเฮาก็เปิดเผยของเฮาแบบนี้นะเป็นไปได้เฮาก็ว่าแบบนั้นหั้นนะ
อ่า อ่า แม่นั่นแหละ
บ่แม่นเฮาสิไปตั๋วไปต้มมีอยู่กับบ่มีสินะ
ผู้บางคนก็ว่าเปิดใจหาเงินว่ะเนาะ
พออยู่พอกิน บางคนก็ว่าหาเสียเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์บางคนก็เว้าให้เฮานะเว้าหลายอย่างเฮาไปเบิ่งในเมน
อืม เลย
เฮาก็ บ่ดีเนาะเฮาก็คิดแบบคิดน้อยใจหั้นแหละเฮาเปิดใจเฮาอยากได้
อืม
คนมาแบบว่า ให้พลังบวกเฮาเพราะแล้วเพราะว่าให้ถือพลังลบ
เฮาพวมกำลังอ่อนเนาะ
แม่เฮาให้อ่อนแอให้อ่อนแอเติมอีก
แห่งซ้ำเติม
มีแต่ว่าคันบ่มักอลีลอกก็เลื่อนผ่าน
แม่นนั่นแหละ
ฝากถึงส่ำนี้แหละ
<laughs> ก็โอเคฉันเนาะมีแต่ให้เศร้าไวๆเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
โดย โดยสบายดี
บ๊ายบาย
<laughs>